สวัสดีครับ วันนี้จะมาให้เทคนิคการยกกำลังสองของจำนวนที่มี2หลักนะครับ จำนวน2หลักยกกำลังสองเราจะคิดแบบไวๆได้ยังไงนะครับ เอาตัวเลขที่เราคุ้นเคยกันก่อนเลยนะครับ คือ 12 ยกกำลังสอง 12 ยกกำลังสองก็คือ 12 คูณ 12 12 12 ได้ 144 อันนี้เป็นจำนวนที่เรารู้อยู่แล้วนะครับ มาดูว่าเทคนิคครูใช้ได้ไหม นะครับ 12 ยกกำลังสองขอขีดเป็นไกด์ไลน์ก่อน 3 ที่แบบนี้ อย่างแรกครับขั้นที่ 1 ดูครับนำตัวหลังยกกำลังสองนำตัวหลังยกกำลังสองก็คือ2กำลังสอง ใส่ด้านหลังนะครับ2กำลังสอง2กำลังสองมีค่าเท่ากับ4ใส่ไว้ด้านหลัง จากนั้นครับดู เลขที่มีเลขอะไรบ้างครับมีเลข1เลข2แล้วก็เลข2ตัวนี้นำ2ตัวนี้คูณ2แล้วก็คูณ1นำ3ตัวนะครับเลข3ตัวนี้คูณกันให้หมดอันนี้ครูขอเขียนอะไรตรงนี้นะครับ1คูณ2คูณ2ก็ได้4ขั้นสุดท้ายครับช่องสุดท้ายให้นำตัวหน้า หลัก10นะครับนำตัวหน้ายกกำลังสองตัวหน้าในที่นี้คือ1กำลังสอง ก็คือ1กำลังสองนะครับก็มาเขียน1กำลังสอง 1กำลังสองมีค่าเท่ากับ1เพราะนั้น12ยกกำลังสองจะมีค่าเท่ากับ144โอเคนะครับตัวอย่างถัดไป ตัวอย่างถัดไปนะครับขอขยับมานิดนึงเป็น13ยกกำลังสอง13ยกกำลังสองเราท่องมา13ไม่ได้แน่นอนนะครับขีดขีดขีดเพื่อเป็นไกด์ไลน์ไว้นิดนึงเดี๋ยวถ้าเราชำนาญแล้วไม่ต้องขีดแบบครูก็ได้นะขั้นที่1ครับเหมือนเดิมครับหลักหน่วยยกกำลังสองหลักหน่วยยกกำลังสองหลักหน่วยยกกำลังสองในที่นี้คือ3กำลังสอง3กำลังสองคือ9ใส่ไว้ด้านหลังครับ ตำแหน่งด้านหลังคือ3กำลังสอง ถัดมาครับเลขที่หนูเห็นมีเลขอะไรบ้างมีเลข1เลข3เลข2 1 3 2นำ3จำนวนนี้ครับคูณกันให้หมด1คูณ3ได้3 3คูณ2เป็น6ได้6ใส่6โอเคนะเดี๋ยวข้อถัดไปครูไม่เขียนด้านล่างนะครับต้องจำกระบวนการให้ได้ ขั้นสุดท้ายครับนำตัวหน้ายกกำลังสองนำตัวหน้ายกกำลังสองนำตัวหน้ายกกำลังสอง ตัวหน้ายกกำลังสองตัวหน้าที่นี้คือ1ครับเพราะนั้นก็คือเป็น1กำลังสอง1กำลังสองมีค่าเท่ากับ1เพราะฉะนั้นข้อนี้13กำลังสองจะมีค่าเท่ากับ169ครับ ได้นะ ข้อถัดไปนะครับ ข้อถัดไปนะครับขอเป็น15ยกกำลังสอง15ยกกำลังสอง ทีนี้ครับ15ยกกำลังสองเป็นเลขที่ลงท้ายด้วย5คุณครูเคยให้เทคนิค การยกกำลังสองที่เลขลงท้ายเป็นเลข5ไปแล้วนะครับใครยังไม่เคยดูลองกลับไปย้อนดูได้นะแต่ถามว่าเทคนิคนี้สามารถใช้ได้ไหมสามารถใช้ได้นะครับเทคนิคนี้ใช้ได้หมดที่เป็นเลข2หลักยกกำลังสองมาดูครูไม่ขีดขีดขีดแล้วนะครูขอขีดขีดขีดก็ได้ แต่ครูไม่เขียนแล้วนะว่าหลักขั้นที่1ตัวใส่ตัวสุดท้ายก่อนตัวสุดท้ายคือนำ5ยกกำลังสองนำ5ยกกำลังสองใส่ช่องสุดท้ายนี้นำ5ยกกำลังสอง5ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ5คูณ5คือ25อ้าว ใส่ต้องใส่ตัวเดียวนะครับใส่5ทด2เวลาทดก็คือทดให้ตรงกับ หลักถัดไปที่เราต้องลงทดนะครับ25 5กำลังสองได้25 5กำลังสองได้25ใส่5ทด2โอเคครับถัดมาคือเลขที่เห็นมีเลข1เลข5เลข2มีเลข1เลข5เลข2 1คูณ5คูณ2ได้10ทีนี้ครับใส่10ก็คือใส่0ทด1ทดมาหลักถัดไป ทดมาหลักถัดไป ทดมาหลักถัดไปนะครับ ช่องสุดท้ายเติมอะไรเอ่ยช่องสุดท้ายคือนำตัวหน้ายกกำลังสองตัวหน้ายกกำลังสองตัวหน้ายกกำลังสองคือ1กำลังสอง1กำลังสองมีค่าเท่ากับ1แต่ทีนี้ครับตอบอะไรล่ะทีนี้ก็ดูครับตอบนำที่เราทดเนี่ยบวกกันซะบวกเวลาบวกก็บวกจากด้านหลังนะครับ5นี้ไม่มีที่ทดไม่มีทดอะไรก็5 2บวก0หลักถัดมา2บวก0ได้2ถัดมา1บวก1ได้2เพราะฉะนั้น15ยกกำลังสองจะมีค่าเท่ากับ225โอเคนะ15กำลังสองจะมีค่าเท่ากับ225นะ ไปดูนะครับเลขลงท้ายด้วย5มีเทคนิคอีกอันนึงที่ไวกว่านี้ด้วย ไปลองทบทวนดูนะครับ ขออีก1ตัวอย่างพอทีนี้ครูไม่ขีดไม่อะไรแล้วคิดอย่างไวเลยนะครับ46ยกกำลังสอง46ยกกำลังสองเลขลงท้าย คือ6นะครับนำ6กำลังสอง6กำลังสองได้36ใส่6ทด3ทีนี้เราเห็นเลขอะไรบ้างตัวโจทย์เห็นเลขอะไรบ้างมี4มี6มี2มี4มี6มี2นำพวกนี้คูณกันให้หมดเลย4 2ทีนี้ถ้าเอา4คูณ6ได้24 24คูณ2แล้วท่องแม่สูตรคูณไม่ได้เราก็4คูณ2ก็เป็น8 4คูณ2ก็เป็น8ก็ท่องสูตรคูณเลยครับ8 5 40 8 6 48ใส่8ทด 4จากนั้นช่องสุดท้ายนี่เติมอะไรเอ่ยก็คือตัวหน้ายกกำลังสองตัวหน้ากำลังสองคือ4กำลังสอง4 4ได้16ใส่6ต้องไม่ทดแล้วเพราะว่าอยู่ด้านหน้าแล้วใส่เลข1ได้เลย16ทีนี้ครับบวกกันให้เสร็จสับบวกจากหลังมาหน้านะเผื่อมีการทดนะครับ6 8บวก3 8บวก3 8แล้ว9 10 11ใส่1ทด1มีการทดเบิ้ลมาอีกก็ทดด้านบน แล้วก็บวกครับบวกต่อเลย บวกเลขเลยทั้งนี้เป็นเท่าไหร่เอ่ย6บวก4บวก1เป็น11ใส่1ทด1บวกต่อเลยครับ1บวก1เป็น2เพราะฉะนั้น46ยกกำลังสอง46ยกกำลังสองจะมีค่าเท่ากับ 2116 ครับ โอเคครับแล้วพบกันกับเทคนิคใหม่ๆในครั้งหน้าครับสวัสดีครับ